ในสงครามอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไทยเผชิญทางเลือกสำคัญค่ะ ที่จะทวงคืนแผ่นดินฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงที่เคยเสียไป หรือหันไปเอาพระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสคนกลับมาค่ะ คำถามก็คือ ทำไมจอมพลป.ถึงเลือกพระตะบองแทนที่จะเป็นฝั่งโขง พระตะบองไม่ใช่แค่แผ่นดิน แต่คืออู่ข้าวของกัมพูชาค่ะ ดินดีน้ำสมบูรณ์ เลี้ยงกองทัพและก็ผู้คนได้มหาศาล สำหรับด้านยุทธศาสตร์ พระตะบองก็อยู่แนวราบ เชื่อมอีสานใต้ไทยค่ะ ใช้เป็นกันชนระหว่างสยามกับยวนและฝรั่งเศสได้ชัด ในขณะที่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง แม้จะเคยเป็นของเรา แต่เต็มไปด้วยที่ราบสูง ทุรกันดาร ขนส่งยาก และไม่มีศักยภาพพอที่จะเป็นฐานอำนาจ การได้พระตะบองจึงคือการได้ทั้งอาหาร ความมั่นคง และชัยชนะที่ปลุกไฟชาตินิยมของคนไทยค่ะ จอมพลป.จึงเลือกยึดพระตะบอง เพราะมันคือสมบัติที่คุ้มค่า ทั้งเศรษฐกิจ การทหาร และการเมืองค่ะ นี่ไม่ใช่แค่แผ่นดินที่ได้คืน แต่คือความมั่นใจว่าไทยยังยืนหยัดอยู่ในภูมิภาคนี้ ชัยชนะเล็กๆในสงครามอินโดจีน แต่สะท้อนการคำนวณที่ใหญ่หลวงของผู้นำในยุคสงครามโลกค่ะ